เป็นไปตามคาดพายุไต้ฝุ่นคาจิกิได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงและเมื่อเคลื่อนตัวเข้าไทยก็จะอ่อนกำลังลงเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาเท่านั้นแนวโน้มสภาพอากาศวันนี้ภาคไหนมีฝนอยู่และภาคไหนยังคงร้อนแล้งต่อแนวโน้มสภาพอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันอังคารที่ 26 สิงหาคมครับเป็นไปตามคาดนะครับพี่น้องพายุไต้ฝุ่นคาจิกินะครับล่าสุดนะครับอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วครับตอนนี้อยู่ประเทศลาวนะครับและวันนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆถึงค่ำๆนะครับก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเต็มตัวนะครับก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแอบเป็นห่วงเหมือนกันครับเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำผลพวงจากพายุไต้ฝุ่นคาจิกินี้ครับทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำมันอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนครับและอาจส่งผลถึงภาคอีสานทั้งภาคและภาคกลางด้วยนะครับหย่อมความกดอากาศตัวนี้ครับมันจะเคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะครับจึงส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนครับตกแช่ตกนานตกที่เดิมยาวๆครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันได้ครับพี่น้องพื้นที่เสี่ยงนะครับเตรียมรับมืออย่างใกล้ชิดครับหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ครับผลพวงจากพายุไต้ฝุ่นคาจิกิครับมาบวกกับร่องมรสุมที่อยู่ประเทศไทยตอนนี้อยู่แล้วครับทำให้มีปริมาณน้ำฝนที่มากครับและบางที่นะครับอาจมีลมกรรโชกตามมาด้วยนะครับพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนครับอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว2คลิปที่แล้วนะครับผมคาดการไว้ไม่มีผิดเลยครับพี่น้องผมคาดการไว้นะครับว่าพายุทุกลูกไม่ว่าจะรุนแรงขนาดไหนนะครับมันจะมีความรุนแรงมากเมื่ออยู่ทะเลครับก่อนจะเข้าไทยนะครับมันจะต้องเคลื่อนตัวผ่านประเทศลาวก่อนจะถึงประเทศลาวครับมันจะมีเทือกเขาอันนำอยู่ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิปผมเมื่อ 2-3 คลิปที่ผ่านมาครับผมจะพูดบ่อยๆพูดซ้ำๆนะครับก็คือเทือกเขาอันนำก็คือพระเอกของประเทศไทยครับคือด่านแรกของพายุทุกลูกครับและแน่นอนครับพายุคาจิกิตัวนี้ครับมันก็โดนเทือกเขาอันนำต้านไว้ครับทำให้สลายตัวอย่างรวดเร็วครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกินคาดมากครับที่ผมคาดการไว้ผมกลัวมันจะเคลื่อนตัวลงต่ำและมันจะหลุดมาครึ่งหนึ่งครับแต่อันนี้มันเต็มๆนะครับขวางได้หมดเลยครับทำให้สลายตัวเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงธรรมดาครับและมันจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นครับเมื่อเข้าสู่ประเทศไทยครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ต้องการฝนก็จะบอกว่ายินดีแต่สำหรับพี่น้องที่ไม่มีฝนเลยยังแล้งอยู่โดยเฉพาะภาคอีสานตอนกลางภาคอีสานตอนล่างและภาคกลางบางจังหวัดที่ไม่มีฝนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยเพราะทำให้พายุสลายตัวจากที่มีลุ้นว่าฝนจะตกจากพายุคาจิกิคราวนี้ก็ไม่มีฝนนะครับมันมีทั้งคุณทั้งโทษครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูครับว่ากรมอุตุประกาศเตือนว่าอย่างไรครับพายุไต้ฝุ่นคาจิกิได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงและเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 25 มีศูนย์กลางบริเวณทิศใต้ของเมืองวินประเทศเวียดนามหรือละติจูดที่ 18.4 องศาลองจิจูดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยในช่วงเช้าของวันที่ 26 สิงหาคมก็คือวันนี้ตอนเช้าครับหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อนเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่านในช่วงเย็นของวันที่ 26 ครับจากอิทธิพลดังกล่าวครับทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กับมีลมแรงโดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับเส้นทางเดินของพายุครับได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีหนองบัวลำพูเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และลำปางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับจะได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุอิจิกินี้ครับประชาชนในบริเวณดังกล่าวครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและลมแรงและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดใกล้เชิงเขาน้ำไหลผ่านครับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากครับที่ 26 สิงหาคมภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและกาฬสินธุ์ครับภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีครับภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนระยองจันทบุรีสระแก้วและตราดภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาและภูเก็ตครับวันที่ 27 สิงหาคมภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยและตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยและหนองคายครับภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนจันทบุรีสระแก้วและตราดภาคใต้จังหวัดระนองพังงาครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนครับมีกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับนี่คือประกาศเตือนจากกรมอุตุนะครับล่าสุดนะครับหมดความกังวลไปอีกหนึ่งเปราะนะครับว่าพายุจะถล่มไทยนะครับแต่มันไม่ถล่มนะครับพี่น้องถ้าใครที่ติดตามผมประจำนะครับจะรู้เลยครับผมจะพยากรณ์ค่อนข้างจะอ้างอิงกับสภาพอากาศที่เกิดกับพี่น้องโดยตรงครับผมจะไม่ค่อยเอาหลักวิชาการนะครับร้อนคือร้อนครับจำได้เลยครับเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับว่าพายุจะเข้าไทยครับผมฉีกเลยครับหลายๆสำนักบอกจะมีฝนรุนแรงรุนแรงแต่ผมฉีกเลยครับโอกาสฝนตกน้อยแดดแรงร้อนระอุผมพยากรณ์ไปอย่างนั้นครับแล้วมันก็เป็นตามที่ผมพูดจริงๆครับเอานี้แหละครับพี่น้องที่รอลุ้นฝนโอกาสฝนที่จะตกจากพายุก็ลิบหลี่ลงเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีฝนเลยครับรอลุ้นอย่างเดียวครับว่าแจ็คพอตจะตกตรงนั้นหรือเปล่าแต่ผมก็ย้ำเตือนกับพี่น้องอีกทีนะครับถ้าพี่น้องต้องการฝนหรือพื้นที่พี่น้องยังไม่มีฝนตกเลยให้พี่น้องไปคอมเมนต์ไปบอกข้อมูลพื้นที่ที่พี่น้องอยู่นะครับในแอปฟ้าครับของกรมฝนหลวงครับไปแจ้งข้อมูลครับทางกรมฝนหลวงครับเขาจะรวบรวมข้อมูลและนำฝนเทียมไปโปรยที่พี่น้องต้องการครับถ้ามีจำนวนมากๆและบริเวณใกล้เคียงกันกรมฝนเทียมเขาก็จะไปทำฝนเทียมที่ตรงนั้นก่อนเลยครับที่แอปฟ้านะครับกรมฝนหลวงครับพี่น้องไปหาไปบอกข้อมูลกับทางเพจแอปฟ้าได้เลยครับแต่แน่นอนครับเมื่อพายุสลายตัวเป็นหย่อม L หรือหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ ฝนลดลงหรืออาจจะไม่ตกเลยครับทางฝนหลวงก็ยังบินอีกครับพี่น้องบินต่อเนื่องเลยครับมาดูครับว่าบินที่ไหนกันบ้างจะเน้นไปทางพื้นที่เกษตรกรเป็นส่วนใหญ่นะครับจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยอำเภอเลาขวัญอำเภอเมืองอำเภอหนองปืออำเภอไทรโยคอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดอุทัยธานีบ้านไร่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างจังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาลอำเภอโคกเจริญอำเภอลำสนธิอำเภอท่าหลวงอำเภอหนองม่วงอำเภอสะโบดจังหวัดสระบุรีอำเภอหนองแซงอำเภอพระพุทธบาทอำเภอเสาไห้อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองอำเภอมวกเหล็กอำเภอวังม่วงจังหวัดนครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีอำเภอตากฟ้าจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพจังหวัดนครราชสีมาอำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปักธงชัยจังหวัดเพชรบุรีอำเภอเมืองอำเภอหนองยาป้องอำเภอแก่งกระจานอำเภอชะอำอำเภอท่ายางอำเภอเขาย้อยอำเภอบ้านลาดอำเภอบ้านแหลมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอปรานบุรีอำเภอหัวหินอำเภอ300ยอดบริเวณเขื่อนศรีพื้นที่เขื่อนครับเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเขื่อนลำละคองจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนลำพะเพิงจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็กอีก12แห่งครับนี่คือฝนเทียมที่กรมฝนหลวงได้บินครับดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับ24ชั่วโมงข้างหน้าภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับฝนตกหนักบางแห่งประชาชนบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมตราดและระนองระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากลมแรงและฝนที่ตกสะสมครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับเนื่องจากพายุโซนร้อนกำลังแรงคุมบริเวณประเทศเวียดนามประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยของเราอยู่ครับสำหรับคลื่นลมบริเวณอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรชาวเรือชาวประมงครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นคาจิกิได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วนะครับโดยมีศูนย์กลางบริเวณทิศใต้ของเมืองวินประเทศเวียดนามคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยครับในช่วงวันที่ 26 สิงหาคมครับก็คือวันนี้นะครับบ่ายๆค่ำๆเย็นๆครับเตรียมรับมือฝนจากพายุคาจิกิได้เลยครับหลังจากนั้นครับจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L เท่านั้นครับและเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่านในช่วงเย็นของวันที่ 26 สิงหาคมครับน่านนี่ก็ต้องระวังนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่ดินเหนียวครับเป็นดินทรายครับเวลาน้ำป่าไหลหลากครับจะไหลแรงไหลเร็วครับพี่น้องอาจจะหนีไม่ทันนะครับพี่น้องต้องระวังให้ดีครับคาดหมายอากาศทั่วไปครับในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมครับพายุไต้ฝุ่นคาจิกิบริเวณอ่าวตังเกียจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองวินประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 26 สิงหาคมหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันโดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาวและประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงวันที่ 26 สิงหาคมครับพายุนี้มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อนจะเคลื่อนปกคลุมภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่านของวันที่ 26 สิงหาคมครับทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ครับกับมีลมแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือครับเนื่องจากอิทธิพลของพายุในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยของเราครับมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมครับไทยยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ครับและฝนตกในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับเนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราครับมีกำลังปานกลางไม่แรงครับบริเวณอันดามันและอ่าวไทยครับตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรขอควรระวังครับวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งครับชาวเรือชาวประมงครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งมาดูพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปครับในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 2 ในช่วงวันที่ 26 สิงหาคมถึง 2 กันยายนครับประเทศไทยยังมีฝนตกกระจายถึงเกือบทั่วไปครับและตกต่อเนื่องโดยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางแห่งจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุครับเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือครับในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคมครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุครับคาจิกิมีกำลังแรงขึ้นครับรวมทั้งร่องมรสุมที่จะผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนในต้องเฝ้าระวังสภาวะฝนตกหนักและตกสะสมครับทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับและน้ำล้นตลิ่งได้ครับเดินทางสัญจรช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับฝนตกถนนลื่นเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนงานจัดกลางแจ้งครับช่วงนี้ต้องเตรียมกางเต็นท์เกษตรกรครับควรเตรียมการทั้งพื้นที่ที่มีน้ำมากเตรียมการระบายน้ำร่องน้ำรับน้ำฝนจะมาเติมครับส่วนพื้นที่น้ำน้อยควรหาแหล่งกักเก็บน้ำครับเนื่องจากช่วงวันที่ 3-7 กันยายนครับประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มของปริมาณฝนลดลงครับยังมีฝนบางแห่งส่วนภาคใต้มีฝนหนักบางพื้นที่ครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมมีกำลังปานกลางครับในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ครับพายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนยังเคลื่อนตัวเข้าทางตะวันตกคาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 26 สิงหาคมครับแนวขอบของพายุจะส่งผลกระทบภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกโดยมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือครับเริ่มวันนี้นะครับ 26 สิงหาคมครับปริมาณฝนตกแช่ตกนานตกยาวๆเตรียมรับมือเลยครับเหนือบนอีสานบนพื้นที่เดิมๆครับนี่คือพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ครับมาดูพยากรณ์อากาศรายภูมิภาคครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่กับมีลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 33 องศาลมค่อนข้างแปรปรวนครับความเร็วของลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80% ของพื้นที่กับมีลมแรงและฝนตกหนักบางแห่งครับในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและกาฬสินธุ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 32 องศาลมค่อนข้างแปรปรวนครับความแรงของลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 33 องศาความแรงของลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ในจังหวัดนครนายกปราจีนระยองจันทบุรีสระแก้วและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 33 องศาความแรงของลม 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 35 องศาตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาความแรงของลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งออกไปและบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปความแรงของลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ในจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 34 องศาตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับความแรงของลม 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปความแรงของลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาสูงสุด 33 องศาความแรงของลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือรายภูมิภาคนะครับทิ้งท้ายนะครับพายุไต้ฝุ่นคาจิกิตอนนี้ได้สลายตัวกลายเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงและจะอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าไทยกลายเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศที่เราเจออยู่ประจำอยู่แล้วครับแนวโน้มของฝนนะครับภาคเหนือบนอีสานบนพอมีฝนครับอีสานกลางอีสานล่างแทบไม่มีฝนเลยครับเรียกได้ว่าแต่แล้งผมก็พูดได้ไม่เต็มปากผมบอกว่าฝนน้อยแล้วกันครับปริมาณฝนมีน้อยลงครับพอมีลุ้นฝนอยู่ครับจากฝนเทียมจากกรมฝนหลวงครับเมื่อวานยังประโคมข่าวกันอยู่เลยว่าพายุจะเข้าพอมาวันนี้พายุกลับหายตัวไปเฉยเลยเห็นไหมครับพี่น้องสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับคาดเดาวันต่อวันครับคาดเดาล่วงหน้าก็ความแม่นก็แทบจะไม่มีเลยครับถ้าคาดการณ์วันต่อวันนี่ค่อนข้างจะแม่นอยู่ครับ 70-80% นะครับเผื่อคาดเคลื่อนครับเพราะว่าอากาศตอนนี้มันค่อนข้างแปรปรวนนะครับแต่สำหรับผมนะครับไม่ว่าจะมีพายุฝนหรืออะไรก็ตามมีเมฆอะไรก็ตามมันไม่ได้ช่วยให้ความร้อนลดลงนะครับถึงไม่มีแดดก้อนเมฆมาบังแดงมันก็ยังอบอ้าวร้อนระอุอยู่ดีครับพี่น้องเตรียมรับมือและปรับสภาพให้ทันนะครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับ